มิตซูบิชิสุไหงโกลกท้าทายทุกขีดจำกัด ปฏิวัติความเชื่อ All New Mitsubishi Triton The Disruptor เปิดตัวครั้งแรก 29 กรกฎาคมนี้ ที่โชว์รูมมิตซูบิชิสุไหงโกลก ใกล้ด่านน้ำตก ขับก่อน มันส์ก่อนใคร จองวันนี้ ฟรีโปรโมชั่น 3 ต่อ ต่อที่ 1 รับฟรี ชุดแต่งแท้จำนวน 6 ชิ้น รวมมูลค่า 40,000 บาท เมื่อจองรุ่น Double Cab 4 ประตูยกสูง หรือจอง 4 Wheel Drive ตอนเดียว เปย์ให้อีก 20,000 บาท เมื่อซื้อติดตั้งล้อแม็กหรือเปลี่ยนยางรถยนต์ ต่อที่ 2 รับเลย All New Triton Limited Box Set มูลค่ากว่า 2,500 บาท ต่อที่ 3 ลุ้นแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่นฟรี All New Mitsubishi Triton Happy Trip in Japan เที่ยว 6 วัน 4 คืน จำนวน 20 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท ขับก่อนมันส์ก่อนใคร พร้อมรับโปรโมชั่น 3 ต่อไปเลย ที่โชว์รูมมิตซูบิชิสุไหงโกลก บริษัท AAS Motor มอบรถด้วยรัก มอบคุณภาพด้วยใจ โทร 073 630 180